สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับปุ้มปุ้ยชาแนลมื้อนี้ปุ้ยมากินตำบักหุ่งนะจ๊ะ กินกับไอเนี่ย เขาเอิ้นไอ้บะหมี่จับกังนะคะ แถวนี้เขาจะเอาขายเป็นเป็นกล่องค่ะ เป็นกล่อง นี่จะเป็นอย่างนี้นี่อันนี้สีเหลือง อันนี้หมี่หยก ที่ปุ้ยกินอยู่นี่หมี่หยก เขาเอิ้นบะหมี่จับกังแซ่บเด้อจ้ะเนี่ย มีกวางตุ้ง ปุ้ยอะตอนแรกปุ้ยว่าสิซื้อมากินมันมีน้ำจิ้มนำแต่ว่าคิดไปคิดมาโอ้ร่างกายขาดตำบักหุ่งคิดอยากโอ้น้ำลายไหล มาจ้ะว่าแล้วก็กินเลย อืมมีกุ้งกระเทียมโทนมื้อนี้มีสตอสะระแหน่แค่นี้เราจะพักปุ้ยอืมแซ่บคักอืมเนี่ยเห็นไหมบะหมี่หยกนะคะอืมบะหมี่หยกบะหมี่หยกอืมครับไข่เป็ดต้มอืมอืมน้ำจิ้มมันก็แซ่บเด้เธอ แต่กับปุ้ยก็คิดไปคิดมาโอ๊ยบ่ได้กินตำบักหุ่งหลายมื้อล่ะยากอืมอืมแซ่บบักหุ่งหน่วยส่ำแขนปุ้ยนี่ล่ะสามสิบบาท แพงโพดโพบักโม่บักแตงของ อืม กุ้ง กุ้งดองซีอิ๊ว อืมเอา จะมีขายแต่วันอาทิตย์นะคะ ไอ้บะหมี่จับกังเนี่ย จะมันจับมันจะมันเป็นแบบใดดอกเขาเจ้าคือเอิ้นว่าหมี่จับกัง เนี่ย เอิ้นบะหมี่แห้งก็ได้เนาะเว้าถึงว่าเนาะ เรียกเป็นบะหมี่แห้งก็ได้ แซ่บ อืม ตำใส่บักกอก แซ่บคัก เออ อืม งามคักเส้น อืม ในกล่องก็สิมีแบบเนี้ย อืม กวางตุ้ง มีไข่หน่วยหนึ่ง มีหมูแดง แล้วก็เกี๊ยว มันก็คือบะหมี่แห้งนั่นแหละจ้ะ เนาะ เพราะว่ากินยามใดก็แซ่บยามนั้น ปุ้ยไปบ่ค่อยทันดอกพี่น้อง ปุ้ยตื่นสาย กุ้ง เพิ่นขายดี อืมแซ่บนำแล้วก็มีเจ้าเดียวนำ เพิ่นก็เลยขายดี ปุ้ยก็ไปยืนถ่ายไปสิบนาทีพู้นเดะนี่พี่น้อง ดูไข่ ไข่เยิ้มๆเลยดูดิ ไข่เป็ดต้มเยิ้มๆ อื้อหือ แซ่บ แซ่บ <laughs> เบิ่งกระเทียมโทน อันติ้วหนึ่ง อิ่มละจ้าบัดนี้ตอนนี้ปุ้ยก็ขอฝากช่องนี้ด้วยจ้าปุ้มปุ้ยชาแนลเดี๋ยวมาพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย